Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับอยู่ผมกันคุงเกมเมอร์ครั้งครับ นะครับ มาโปรโมทเซิร์ฟครับ เซิร์ฟไทยครับ เป็นเซิร์ฟแนว PVP ใครชอบ PVP แนะนำเซิร์ฟนี้ได้เลยครับ นะ เนี่ย อันนี้ SatanCraft นะ IP อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ทับ register นะครับ ใครที่เข้ามานานๆแล้วอ่ะ ก็ อ้าว มันอัปเดต map ใหม่นี่หว่า ก็เข้ามานานบ่อยๆก็ login นะครับ นี่ก็เป็นแบบ อะไรอะฟรีของแจกฟรี ไหนอะเหมือนเมเลย นี่นะครับ ผมได้คิวมา2หัว นะครับ เนี่ยมันเป็นสมุด การใช้จ่ายครับ ตกไปนี่ทำไง นั่นไง ว่าแล้ว ไม่ตาย ทับอะไรวะทับสปาว โอเค นะ ตอนแรกมันยังไม่อัปเดตใหม่นี่หว่า ทางนี้คืออะไรไปดูกัน นี่เติมยศเว็บไซต์เนี่ยครับ นะ ก็เข้ามาดูได้ครับ ถ้าเกิดมันไม่เหมือนแบบนี้ก็แสดงว่ามันเดทแบบนะครับ เนี่ย นี่ เงินช็อปอยู่นี่นะครับ มันอัปเดตใหม่ อู้จำนวน5ได้ 4,100 เรียบร้อย 4,001 บาท มันนี่ เนมชื่อนี้นะครับ แล้วธนาคารอยู่ไหน โอ้โห โคตรแพง ทำไมซื้อไม่ได้ ไปดูชั้นบนกันมีอะไร มันซื้อไม่ได้ อ๋อ นี่ ชุดอยู่นี่มาเลย อุปกรณ์นะครับ ก็เข้ามาทัวร์กันเอาเองนะครับ อ่ะ มีชื่อผมด้วย ใครเข้ามามันก็เป็นชื่อตัวเองแล้วครับ นี่อะไร map World PVP เฉพาะ VPO ผมก็ มาเล่นได้นานแล้วนะครับ ก็เลยมาโปรโมทนะ อ้าวแคนผมเป็น GTH ตั้งไว้นานแล้วว่ามันไม่สามารถแก้ได้ มันมีวิธีแก้ ธนาคารอยู่ไหน จะไปฝากตัง ธนาคาร ธนาคาร เจอพี่แชมป์ พี่แชมป์ตัวปลอม โอเค เข้ามาทัวร์ตัวเองนะครับ ทุกทีมันไม่ ไอ้นี่นี่หว่า น่าจะสายบิว แบบบิลเดอร์นะครับ สายสร้าง ผมก็สร้างได้ครับ แต่ขี้เกียจสร้าง มันชอบสร้างอะไรเล็กๆอะนะครับ สมมุติเป็นแบบใหญ่เกย์ไม่เกือบเท่าโรงเรียนแต่ไม่เท่าอะนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ ลาก่อนกับพี่แชมป์นะครับ นี่ถ้าเกิดตีมันจะ U R N อะ No PVP Zone นะครับ บาย เอ้ย นี่ไง ธนาคารฝากเงิน อ๋อ อีกตรงนี้เป็นแบบเดิมครับผม เนี่ย ข้างนอกเนี่ยมันเป็นแบบเดิมนะครับ อยากกลับลงไงวะ โอ้ย ออกแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนชอบเข้ามา PVP กัน ผมก็สาย PVP สายสร้างนั่นแหละครับ บายผมเจอกันคลิปหน้าครับ มาโปรโมทเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟไทยนะครับ บายครับผม